สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากเอ่อของคลิปที่ผ่านมาเลยเนาะครูขออัดต่อกันเลยเนาะวันเอ่อวันนี้นะเราก็จะมาพูดต่อเกี่ยวกับเรื่องของแผนภูมิวงกลมนะคะ แผนภูมิวงกลมนี้นะคะ เราเคยได้เรียนไปเมื่อตอนม.ต้นนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนสถิติกัน เราก็เรียนแผนภูมิวงกลม แผนภูมิวงกลมอ่ะสิ่งที่โจทย์เขาให้มามันมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ก็คือหนึ่งวงกลมหนึ่งวงกลมเนี่ยมันจะมี ทั้งหมดเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเอาคำนวณองศาของวงกลมอ่ะมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จากที่ จากเรื่องของวงกลมที่เราเคยเรียนเนี่ยหัวใจของมันก็คือเราจะต้องเอา ความถี่ใช่ป่ะมาหารด้วยจำนวนทั้งหมดแล้วมาคูณด้วยสามร้อยหกสิบองศา อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่เราจะต้อง ทราบพอเราได้ตรงนี้มาปุ๊บเราก็จะสามารถที่จะ หาองศาของวงกลมได้นะคะหรือถ้าอีกทางหนึ่งก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดหก องศานั่นเองนะคะคราวนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าวงกลมคืออะไรแผนภูมิวงกลมเนี่ยมันเป็นการนำเสนอข้อมูลนะคะโดยใช้พื้นที่ภายในรูปวงกลมเนาะแทนความถี่ทั้งหมดนะคะโดยเป็นการแสดงสัดส่วนของความถี่ ที่แบ่งคล้ายๆกับแบ่งชิ้นเค้กนะคะโดยใช้อาศัย โดยใช้รัศมีนะคะแล้วก็ใช้สัดส่วนของความถี่ในแต่ละข้อของข้อมูลเนี่ยขึ้นอยู่กับสัดส่วนของขนาดข้อมูลที่จุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ เอ่อโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะแสดงสัด สัดส่วนในรูปของความถี่สัมพัทธ์ในรูปแบบร้อยละความถี่สัมพัทธ์ที่เราเคยเรียนเนี่ยมันก็จะมีสองแบบก็คือแบบสัดส่วนกับแบบร้อยละใช่ไหม เวลาที่เรา นำความถี่สัมพัทธ์นะคะมาคูณร้อยเนี่ยมันก็จะได้เป็นร้อยละออกมาซึ่งร้อยละตัวนี้แหละค่ะมันก็จะใส่ลงมาเป็นเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ข้างในนะคะ เอ่อในวงกลมเนี่ยเขาจะไม่นิยมใส่ขนาดของมุมนะคะเขียนเอาไว้ในวงกลม แบบในแผนภูมิเนาะแล้วก็จะไม่จะไม่นิยมที่จะเขียนเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะขนาดของมุมไว้ใช่ไหม แต่ว่าจะเขียนความถี่เอาไว้ในรูปแบบของร้อยละเนาะเพื่อเป็นให้เป็นการเห็นภาพนะเรามาดูกัน ในตารางเนี่ยความถี่รวมเนี่ยมันคือสามสิบใช่ไหมคะหมายถึงว่าตรงนี้ทั้งหมดน่ะมันคือสามสิบ เวลาที่เราจะสร้างวงกลมขึ้นมาสักวงหนึ่ง เอ่อหมายถึงว่าแผ่นพายชาร์ตอะค่ะขึ้นมาสักวงหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องมาคิดว่าเราจะ ให้รัศมีในแต่ละมุมเนี่ยกลางกี่องศาโดยที่รวมออกมาแล้วเนี่ยสาม สามสิบเนี่ยมันจะต้องได้ทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศานึกภาพออกไหม มันจะต้องได้ทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศาดังนั้นแล้วเราก็มาใช้วิธีการในการนำความถี่เนาะ มาหารด้วยความถี่ทั้งหมดก็คือสามร้อยเอ่อขอโทษสามสิบองศาอันนี้คือความถี่สัมพัทธ์แบบสัดส่วนถูกต้องไหมคะก็คือความถี่ที่ในแต่ละข้อมูลที่ได้มามาหารด้วยความถี่เอ่อความถี่รวมเนาะแล้วเราก็มาคูณด้วยสามร้อยหกสิบเนาะมันก็จะได้เท่ากับขนาดของมุมออกมาซึ่งก็คือหกสิบองศาดังนั้นแล้วบรรทัดถัดมาก็เหมือนกันนะคะ ข้อเสียของครูคือครูเป็นคนที่ถ้าพูดไปด้วยแล้วคุยไปด้วยมันจะ ลายมือมันจะไม่สวยอะนะคะแล้วก็สี่ส่วนด้วยสาม คูณด้วยสามร้อยหกสิบองศาเท่ากับสี่สิบแปดองศานะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะสิบสามส่วนด้วยสามสิบนะคะคูณด้วยสาม ครูขาแล้วถ้าสมมติว่าอันนี้มันลงตัวถ้าสมมติว่ามันไม่ลงตัวล่ะคะครูนักเรียนสามารถปัดขึ้นปัดลงได้โดยที่ผลรวมของเขาจะต้องเท่ากับสามร้อยหกสิบองศานะคะอ่าคราวนี้เสร็จปุ๊บพอเราได้รัศมีที่กลางออกมาเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะทำไมคะสร้างได้การสร้างพายชาร์ตนะคะเอ่อแล้วเขียนตัวเลขใส่สามารถทำได้สองแบบก็คือเราใส่ความถี่ลงไปเลยแบบรูปที่แบบรูปแบบที่หนึ่งอันนี้คือใส่ความถี่ลงไปเลยแบบที่สองคือใช้แบบร้อยละซึ่งในวงเนี้ยถ้าหากว่ารวมกันออกมาแล้วเนี่ยในเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมคะแล้วเราก็นำข้อมูลเนี่ยที่ได้เนี่ยที่เป็นความถี่เนี่ยมาใช้ในรูปแบบของความถี่สัมพัทธ์แบบร้อยละก็คือเอาตัวเนี้ย มาคูณด้วยหนึ่งร้อยไปเลยเนาะมันก็จะได้ออกมาเป็น เป็นร้อยละนะคะมันก็จะมีสองแบบที่เขาได้เขาได้นิยมใช้นะคะ เนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะคะการอ่านข้อมูลนักเรียนขาครูขอแก้ไขในข้อมูลในชีตนิดนึงซึ่งข้อมูลในชีตตัวเลขมีความผิดเนาะผิดปกติเนาะเพราะว่าบวกลบออกมาแล้วมันไม่สอดคล้องกันมันไม่ได้ร้อยหนึ่ง เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เท่ากับหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นครูก็เลยต้องขอแก้ตัวเลขนิดนึงนะคะเขาบอกว่านักเรียนแก้ตัวเลขตามดังนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะอ่านให้ดูด้วยอ่านให้ฟังด้วยอีกหนึ่งรอบอ่านให้ดูแปลว่าให้ดูแล้วก็ฟังตามเนาะจากสำรวจการใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักของนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่มีอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีนะคะโดยผู้ตอบแบบสำรวจนะคะแต่ละคนจะสามารถเลือกสื่อสังคมออนไลน์หลักที่ตนเองใช้ได้เพียงสื่อเดียวเท่านั้น ซึ่งมีผลสำรวจได้ดังนี้เออ มันมีเด็กบางกลุ่มเนาะใน ในการทำ ไอ เอส นะคะเขาได้ ได้ทำเรื่องพวกนี้เนาะได้มีการสำรวจแล้วก็ อารมณ์เหมือนกับวิจัยในเรื่องพวกนี้เนาะเราก็สามารถนำนำเอ่อเขาเรียกว่าหัวข้อพวกนี้ไปใช้ในการสร้างแบบสอบถามได้นะคะ ในคนกลุ่มในในแบบสอบถามก็จะมีหลักๆก็จะมีสาม สามสื่อที่เราฮิต ติดเลยก็จะมี Facebook Instagram นะคะ Twitter แล้วก็อื่นๆ ถูกต้องไหมอื่นๆคือสิ่งที่เราอาจจะคิดไม่ถึง TikTok เอยอะไรเอยแบบที่มันเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคราวนี้เนี่ย พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเขาก็ไปสำรวจพอไปสำรวจปุ๊บเขาก็ได้เปอร์เซ็นต์ออกมาแบบนี้ค่ะอื่นๆมี ห้าเปอร์เซ็นต์ Twitter มี สิบสามเปอร์เซ็นต์ Instagram มี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Facebook มี สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครูฝ้ายข้อมูลให้มาแค่นี้เองเขาไม่ได้บอกว่ามันมีกี่คนไอตอนนี้ค่ะ ส่วนโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เขาถามเขาจะยังไม่บอกในตอนนี้ว่ามันมีกี่คนแต่เขาจะมาบอก ตอนที่เขาถาม เห็นไหมจากคน หนึ่งพัน คนจงหาว่าผู้ที่ ตอบแบบสำรวจที่เลือกใช้ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter มีอย่างละกี่คนนักเรียนขาอันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่เขาจะถามดังนั้นแล้วเราก็มีวิธีการคิดง่ายๆเราก็มาค่อยๆตอบไปทีละ ทีละแบบสอบถามเนาะ step ที่หนึ่งเราเอาคนที่มากที่สุดก่อนก็คือ Facebook เอฟ บี เอฟ บี เนี่ย เขาบอกว่าให้มา สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่สิบหก ไปส่วนด้วยร้อยเนาะแล้วก็คูณทั้งหมดก็คือของ หนึ่งพัน คนว่า สี่สิบหก ส่วนร้อยของ หนึ่งพัน คนคิดเป็นกี่ คนเราก็ทำไมคะศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะได้เท่ากับ สี่ร้อยหกสิบ คนนั่นเอง ต่อมาก็คือ ไอ จี ไอ จี ไอ จี มีเท่าไหร่ ไอ จี มี สามสิบหก ส่วนหนึ่งร้อยเพราะว่าเขาทำไมคะคูณด้วยเท่าไหร่ คูณเอ่อสามสิบหกส่วนร้อยเพราะมันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคูณด้วย หนึ่งพัน มีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบ คน นะคะ Twitter ครูขอเป็นตัวย่อนะคะมันก็คือ สิบสาม ส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วย หนึ่งพัน Twitter นี่ใช้ ที ดับเบิลยู เปล่าวะ ครูไม่แน่ใจถ้างั้นกันพลาดขอเขียนตัวเต็มละกันนะคะมันก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบคนแล้วก็จะมีอื่นๆใช่ไหมอื่น อื่นนะคะก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งร้อย อี ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คิดเป็นกี่คนมันก็จะได้เท่ากับห้าสิบคนนั่นเองนะคะ นักเรียนค่ะวิธีการตรวจคำตอบ ช่วยเครื่องคิดเลขลองตรวจคำตอบหน่อยซิว่าพอเราคิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน หรือเปล่านะขอคิดนิดนึง สี่ ร้อยหกสิบ คู บวกด้วย สามหกศูนย์ บวกด้วย หนึ่งสามศูนย์ บวกด้วย ห้าสิบ นักเรียนขาเท่ากับ หนึ่งพัน คนพอดี นะคะ ดังนั้นแล้วก็คืออะไร ก็คือว่าเวลาที่เราแก้ออกมาเป็นจำนวนคน ถ้าข้อมูลทั้งหมด พอเราซอยซอยซอยออกมาปุ๊บผลรวมของเขา มันจะเท่ากับจำนวนคนทั้งหมดที่เขาบอกไปนะคะ คราวนี้เนี่ยเวลาที่เราสรุป เราก็จะสรุปสามอันดับใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ ว่าคนที่ใช้ F มันก็จะเป็นบอกว่านักเรียนส่วนใหญ่ใช่ไหม ใช้อะไร ใช้เล่น Facebook มากที่สุดใช่ไหมคะ คิดเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ รองลงมาก็คือ Instagram นะคะ แล้วก็น้อยที่สุดก็คืออะไรคะ อื่นๆ คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ครูก็จะเขียนเลยเนาะ ขอ ขอเป็น dead air นิดนึงนะคะ รองลงมาคือ Instagram ใช่ไหม คิด เป็น อะไรคะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ น้อย ที่สุด คือ อื่น อื่น คิด เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ ข้อต่อไปข้อที่สาม เขาบอกว่าจำนวนผู้ตอบแบบสำรวจที่ใช้ Facebook นะคะ เป็นสื่อสังคมออนไลน์ คิดเป็นประมาณกี่เท่าของจำนวนที่ใช้ Twitter ในความหมายของคำว่ากี่เท่าก็คือเรา เราก็คือจะต้องเอา จำนวนที่โจทย์ถามใช่ไหม ตั้งก่อนใช่ไหม แล้วก็หารด้วยจำนวนที่ โจทย์ให้เปรียบเทียบ Facebook คิดเป็นกี่เท่าของ Twitter เพราะฉะนั้น Facebook มีค่าเท่ากับ สี่สิบหก นักเรียนค่ะ นักเรียนสามารถใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลย จะได้แบบสองกรณีก็คือนักเรียนจะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือจะใช้เป็นจำนวนคนก็ได้นะคะ เอ่อ ครูขอใช้เป็นจำนวน เปอร์เซ็นต์ละกันนะคะ เพราะว่าตัวเลขมันจะน้อยหน่อยนะคะ ส่วนด้วย Twitter ก็คือ สิบสาม ซึ่งมันหารไม่ลงตัวหรอก มันก็จะได้ประมาณ สามจุดสี่ ขอโทษ สามจุดห้า สี่เท่านั่นเองค่ะนะคะเอ่อในเรื่องราวของวงกลมก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีข้อมูลมาให้นักเรียนหานะคะหรือว่านักเรียนอาจจะสร้างเนาะมันก็จะมีหลักๆแค่นี้นะคะส่วนในคราวหน้าครูจะขอขึ้นเรื่องแผนภูมิกันบ้างนะคะเอ่อแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ